หากินแบบคนอีสานหน่อย
มาพี่น้องมากินออมหนู
บ่แม่นนั่นเห็นเห็นเห็นที่มันเปิดไปพ่อเนาะลงเพจ
นี่ดอกดิน นะครับผ้า มากินเขาเขาอยู่ทงบ่แม่นเขาป่า
เออ
มาทางจังได้กินวะพวกเรามันมาทางพี่นก
เออ
หนูหน้านะครับ ตุ่มพี่ตุ่มน้องกันละครับมื้อนี้
เออ
มาพอท่านตอนเพิ่น
คุณท้ายเป็ดหามูลเป็ดกอกหนูเนี่ยน่ะคุณกูกอกหนูวะนี่เอาไป
คั่ว พี่น้องที่ บ่เคยกินก็
เห็นแต่เห็นอีเห็นแต่อิ่มอ่ะ
มาสิพามาซิมนะครับ ของแซ่บอีสาน หลายคนนะครับ พี่น้องครับมานั่ง นะครับ ไปหาหนูมาเมื่อยไปกอกนะครับ ก็สิกอกมันบ่แม่นหยังดอกมันกัดเข่าพี่น้องเอ้ยห่างบ่วงห่างหยังก็น่านได้กินน้ำกอกเลยว่าซั่น
เอาข้อไปเลยบ่
ผู้เหลาขั้นเบ็ดก็มีนะครับผู้ลุงผู้ตานะครับหลายผู้หลายคน
เออ
เออบันนี้กับพ่อแล
ออกมาอยู่ทง้
เออ
วเด้อบันนี้กับพ่อแล้ว
นะครับเออ ว่าเนี่ยม้วนกุ๊บแล้วพี่น้อง
ลงลงแน่แต่ว่าเห็นแต่ทางอื่นลงนี่
เออ
สังเกตดูเลยแถวครับสุรินทร์
ที่นะครับวิถีอีสานบ้านเฮา บ่มีหยังครับ
สุรินทร์สุรินทร์เขาเจ้าลง
เขาน้ำซ้ำปลากะ
ที่มันเปิดมาดิ
เดี๋ยวสิแพนกล้องให้พี่น้องมึงนะครับงามบ่งามกับพี่น้องมึงเอาเองกะพวงคนกะไข่เนี่ย
อืม
พวงคนกะ
อย่าไปลงห้องข่อยเด้อ
พ่ออยากห้องอยากให้พุ่นละ
บ่คือเด้อข่อย ลงหมู่งามเด้อ ลงกี่ได้ยังเขาเบิ่งเด้อ
งัวงามก็มีเด้อพี่น้องนี่งามบ่งามกับมึงเอางัวนะครับ
บ่เห็นบ่พูดว่า
บ้านเฮาก็
ซื้อหน้างานนั้นมันสามร้อยมันสิขายว่าแต่นี่
ซี่ล่ะครับ
ครับบอกบอกเนี่ยมาอยู่ทงอยู่ทา
ของบ่พูดไอ้
งัว
นี้โควิดน้ำแน่กว่านี่
ไม่อ่อนผ้า
เออ
เออ
อยู่ข้างโรงเรียนไหม
บ่อยากอยู่บ้านซุ่มนุ่มมา
แต่ว่าพอเท่าเรา เคยเห็นแนวมันนี่เนาะ
ซื้อแม่ไม่ได้สามร้อย
เอา
ไปอย่าง
ซื้อเอายาเรา
มาหาอยู่หากิน
ขายเขาอยู่หันมันบ่ได้เพราะสามร้อยดิ
หลังจาก
หญ้าบ่จะหญ้า
ละร้อยหนึ่งก็บ่ได้
นะครับเสร็จ
หญ้าบ่จะกิน
จาก
มันแม่นเราถูกบ่จะเกิดอ่ะ
บ้านปอกบ้านปุ๋ยกับบ่ได้บ้านดอกครับ พี่น้อง
หญ้าบ่จะกิน
เขาม่านแล้วอืม
นะ
ได้หญ้างัวได้หญ้าควายแล้วครับ กอกหนูมาพร้อมนี่แหละครับอ้อมหนู
เออ ป้ายาง
เดี๋ยวสิซูมให้เมืองเด้อพี่น้อง
ก็ท่านไปเกี่ยวดิ
เอ้ยอายทวนทวนครับ เว้ามาแล้วก็
ป้ายางอยู่
น้ำลายไหลหยดหยดแล้ว หิว โอ้ย เฮ้ยน้ำลายสิย่อยเสียหมอซะดอกอื้อถอยไก่ๆซะกัน ไก่สิสุกแล้วครับเครื่องปรุงลงไปใบกะเพรา นะครับต้นหอม ดอกแค่ กะเพรากับกะเพรากะเพราปลาลูกโดด ผู้ใดมักจวดจัด
ได้เขา
เอ้ยของแท้เด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อบาดนี้
ลูกด้วยของแท้
จวดจัดน้ำกันเด้อครับ
เอามูลเก็บเห็ดเด็ด
อีก็ตัวตัวนั้นเขากินเออตั้งเออใจมันคือได้ไหมยูทูบยูทูบเนี่ย
โอ้ยครับ
มาเด้อนี่ข้าวนี่นี่
ไอ้ทวนทวน
กินน้ำเด้อข้าวเหนียวผู้ใดมี
โอ้ยพี่น้องเอ้ยคนนะ
เอาตามมา
เจ้าบ่แซ่บ
มีตั้งแต่ตอน
เขาติแพงให้หุ่นอยู่หรอก
ออมหนูนา
ยับไปอยู่
เอาน้ำมา
น้ำบ่ทันได้ใส่เด้อน้ำ
บ้านเฮา
เอาไปสุดปุ่น
วิถี
เอาไปสุด
เอาตะปุ่
อีสานก็จัง
ซ้ำนี่
นไปเอาตะปุ่นไป
ซี่แหล้วครับ
เอานั่น
ตุ่มพี่ตุ่มน้องอยู่ทง
ประธานตรงก็ว่านั่งไว้
ย่ามพักผ่อน
ไปใส่เมดนี่ไปใส่เมดนี่
จำนี่แล้ว
หาแนวอยากแนวกินอยู่ท
ฮะ
จำนี่แล้วอืม
งอยู่ทา
มีมือนี่คนขึ้นหน่อยครับวะ
แต่จำนี่ละไปช่วยกับบ่มาลูกเขากับบ่มาเนาะ
จักกับบ่มา
เออจักกับบ่มาก็ลองมาสิหรอก
เออ
ตั้งให้อะไรเนี่ย
เอาบักพริกมาบักพริกมาให้กูได้ไรดิ
เนี่ย
กูน้ำแน่หมอ
เอากูมาอืม
ไป
ผู้มักลูกโดดกับมักเลยครับวันนี้
น้ำ
เอาน้ำมาเฮ้ย
อืม จวดจาดเด้อพี่น้องเอ้ย
จ้า
อืม
มากับมา
เขาเที่ยงน้ำกันแล้วครับ
มามามาเด้อ
วิถีอีสานบ้านเฮาหากินของป่าอยู่ทง
เพชรไหม
ฮะ
อยู่ทาจังซี่แหล้วครับ
เออ
นกเพชรไหมเฮ้ย
ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมดอกดิน ชาแนล ฝากไว้กับพี่กับน้องให้
ตักลงไปอยู่นะ
ผู้ใดกำลังมา
นะครับเขา
เบิดเลย
ยังรถไฟ
มาชมกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาแน่เด้อครับสวัสดีครับ